เป็นไรครับ สุดหล่อเป็นไร นอนเฝ้าสวนแตงเนี่ยนะ ฮะ มาเก็บผักบอก ลมดีไหม ลมดีไหม ฮะ ออสติน ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย ทำไมหน้าบึ้งแท้น้อเนี่ย เป็นไรอ่ะ เป็นไรครับ ว้าย ง่วง <laughs> ง่วง ง่วงแล้ว ง่วงแล้วใช่ไหม หืม ไปไหน หิวยัง ไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไหม โอ๊ย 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 ลมมันเย็น โอ๊ย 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 ออสติน <laughs> อาบแดดบ่ อาบแดดบ่ ฮะ จะอาบแดดใช่ไหม มันจะดำเด้อ ไม่กลัวดำบ่ ฮะ ตัวดำไม่เท่าไหร่นะ หน้าดำเนี่ยสิ ยุ่งเลย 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 ตอนนี้อีแม่กำลังซีเรียสเลย หน้าดำปิ๊ดปี๋เลยเนี่ย <laughs> ว้าย ว้าย โอ้โห ปะเข้าบ้านปะ กินข้าวก่อนปะ เร็ว สุดหล่อ ออสติน ไม่มีใครมาขโมยหรอกผักนั่น ไม่มีใครกินหรอกผักไทยนะ ฝรั่งไม่กินผักไทย ไปเข้าบ้าน เร็ว วิ่ง จุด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  จุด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  มา